โอเค สวัสดีครับผมมาพบกับผมโบ๊ทอีกครั้งนะครับผม วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง NFT นะครับบน chain ของ Near นะครับผม ซึ่งผมก็ได้มาอยู่ฝั่ง Near สักพักหนึ่งแล้วนะครับผมเข้ามาลองดูในตลาดใน NFT ในฝั่ง Near นะครับผม ซึ่งเว็บหลักๆที่เขาใช้กันก็คือเว็บ Paras นะครับผม วันนี้จะมาพูดถึงอีเวนท์ที่เขากำลังจัดอยู่ในณขณะนี้นะครับ คือ Card4Card นะครับผม ก็คือ ถ้าให้เข้าใจง่ายๆ คือเป็นการแลกเปลี่ยนการ์ดกันนะครับผม โดยที่ ธีมง่ายๆก็คือว่าให้ Artist นะครับ create งานผลงานขึ้นมาชิ้นหนึ่งนะครับผม โดยที่ผลงานชิ้นเนี้ยจะราคาไม่สูงมากนะครับผม แล้วก็ ตัวเนี้ยมันจะผลิต Edition เนี่ยเป็นทั้งหมด 100 ชิ้นนะครับผม เพื่อทำการ ให้เกิดการซื้อขายมากขึ้นนะครับผม ใครที่ติดตามศิลปินคนนั้นคนนี้นะครับ จะได้มีงานศิลปะของ artist ที่เราชอบนะเก็บไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็สำหรับ artist ที่เป็น creator นะครับผมก็จะสามารถ เอาการ์ดของตัวเองไปแลกการ์ดของคนอื่นได้ เพราะว่าราคามันไม่สูงถูกไหม เราก็สามารถแบบ trade กันได้แบบง่ายๆเนาะ อันนี้ก็เป็น กิจกรรมที่ดีนะครับบน Paras เนาะที่เขาจัดขึ้นมานะครับ เห็นเขาบอกว่ามันจัดขึ้นทุกเดือนเนาะ ผมมองว่าเป็นแบบ กิจกรรมที่ดีนะที่จะได้มีการแลกเปลี่ยน งานศิลปะกันนะเพื่อให้เกิดการสะสมมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ข้อดีอะไรหลาย ๆ อย่างมากมายเลยเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าใน เนื้อหาของบทความแล้วก็กฎกติกาต่างๆ ในการ เข้าร่วม card4card ของ Paras บน Near เนี่ย เป็นยังไงบ้างนะครับผมไปดูกันพร้อมกันเลยนะครับ ก็ อีเวนต์นี้นะครับผมเป็นอีเวนต์ที่ชื่อว่า Card4Card เนาะ จะจัดขึ้นวันที่ 28 ถึง 31 นะครับมกราคมนะครับผมก็ถ้าตอนที่คลิปลงตอนนี้ก็คือเริ่มไปแล้วนะครับผม บน Paras นะครับผมก็คือจะเป็น ก็เขาก็จะใช้แฮชแท็กว่า card4card นะครับผม ก็ตัวเนี้ยจะทำให้คุณได้รับประสบการณ์ในการแลกเปลี่ยนนะครับ NFT นะครับในราคาที่ถูกนะครับผม จะเข้าร่วมได้ยังไงนะครับผมตามที่บอกเมื่อกี้นะครับก็คือว่า creator นะหรือ artist นะครับต้อง create นะครับ mint งานขึ้นมา 100 edition นะครับผมจะเป็นงาน 1 ชิ้นนะครับที่มี 100 edition นะพิมพ์ซ้ำกันได้นะครับผมอาจจะเป็น collection ใหม่หรือ collection เก่าก็ได้นะครับ แล้วก็ ถ้าคุณสร้างคอลเลกชันเนี่ยมาก่อนนะครับ ก็ขอให้ตั้ง not for sale เนาะแต่ว่าถ้าถึงวันที่ 28 แล้วเนี่ย ก็ให้ทำการเปิด start sale ได้นะครับผมโดยที่ ในการเซตราคานะครับผมก็คือ ให้ น้อยกว่าหรือเท่ากับ 0.5 near นะครับผมก็คือ เพื่อให้รู้สึกว่าแบบ ไม่แพงมากแล้วก็สามารถทำการเทรดกันได้ง่ายนะครับผมสามารถกันแลกเปลี่ยนได้ง่ายนะครับผม ก็ถ้าใครสร้างงานมาแล้วนะครับ ก็ให้มา submit งานได้ที่Card4Card Jan นะครับ Category นะครับผม ใน Market โอเคนะครับ ก็อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับผมการ submit งานลงใน Market Tab นะครับที่เป็น card4card Jan 2022 นะครับผม วิธีก็คือเราเข้ามาที่ Paras ใช่ไหมครับ แล้วก็เรามาที่ Market ตรงนี้นะครับผมมันก็จะมาที่ Category ก่อนนะครับผมให้เราเลือกที่ card4card Jan 2022 นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น ขึ้น detail ต่างๆนะครับผมแล้วก็ ตรงนี้ก็จะมี status ว่า Open นะครับผม Curator ก็จะเป็นของ Paras Near นะครับให้เราทำการ Submit งานของเรานะครับ to card4card Jan 2022 ได้ตรงนี้นะครับผมเราก็กด Submit an Existing Card นะครับผม ให้เรา Copy ตัว Token URL ของเรามานะครับ มาวางตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวเขาก็จะทำการรีวิวนะครับตัวการ์ดของคุณนะครับ เพื่อที่จะเอามาใส่ลงใน card4card Collection นะ ถ้าตรงตามกฎที่อธิบายไปก่อนหน้านั้นนะครับ โอเคนะ ลักษณะ ID ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม เป็น paras id slash token slash token slash underscore id นะครับ ตามนี้ นะครับผม โอเค นี่ก็คือวิธีการ submit งานลง market tab นะครับของ card4card นะครับ โอเค อันนี้เป็นโน้ตนะครับผม ก็คือ อย่างแรกนะครับก็คือแนะนำนะครับให้ใช้ Original Art ของตัวเองนะครับผม ไม่ควรไป Copy ของคนอื่นมานะครับผม แล้วก็ ไม่ใช้งาน art ที่ มิ้นที่อื่นไปแล้วนะครับผมควรจะเป็นงานใหม่เนาะแล้วก็ ไม่มีธีมนะครับผม Free Explorer Any Theme นะครับ คือจะเป็นธีมอะไรก็ได้นะ จะเป็นธีม ช่วงนี้เป็นตรุษจีนใช่ไหมก็จะเป็นตรุษจีนก็ได้นะใครจะทำเป็นธีมไหนก็ได้แล้วแต่เลยนะครับผม แล้วก็ ตรงนี้เขามีการแข่งขันกันด้วยนะครับผมก็คือถ้าใครได้ เป็น collector มากสุดนะครับผมก็จะ ได้รางวัลนะครับผม 2,500 NEAR นะครับผมแล้วก็ส่วนคนที่เป็น creator นะครับ top 10 นะฮะก็จะได้รางวัลไป1,500 NEAR นะส่วนกฎในการได้รางวัลนะก็มีกฎอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ ตรง important note ตรงนี้นะครับผมก็คือ ถ้าคุณเป็น collector นะครับหรือคุณเป็นคนเก็บการ์ดนะก็ ไม่ควรเก็บเกิน 1 ชิ้นนะครับผม เพราะว่าถ้าตรวจเจอว่าเก็บเกิน 1 ชิ้นนะครับผม ก็คือทาง Paras เนี่ยก็อาจจะตัดสิทธิ์คุณจากผู้ชนะในการเป็น creator หรือเป็น collector ได้นะครับผม แล้วก็หลังจากจบอีเวนต์นะครับผมจะทำการ burn supply ที่เหลือนะครับ สมมุติว่าเรา create งานตัวนี้มา 100 ชิ้น ขายได้ 80 นะครับ อีก 20 ชิ้นเราต้อง burn ทิ้งนะครับผม เพื่อให้การนี้เป็น Exclusive เฉพาะอีเวนต์นี้นะครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็นการโน้ตให้ว่าแบบก็ให้ set royalty ด้วยนะครับ ผมจะได้รับ benefit จาก royalty fee นะครับผมจากการขายงาน art เหล่านั้นต่อไปนะครับ โอเค ด้านล่างนี้ก็เป็นส่วนที่รางวัลเนาะที่พูดถึงเมื่อกี้นะครับผม Special Prize นะครับสำหรับ 20 ท่านนะครับที่เป็น Collector แล้วก็เป็น Creator นะครับผม แล้วก็รางวัลจะถูก distribute ถูกแจกจ่ายภายใน 7 วันหลังจากงานจบนะครับ อีเวนต์จบนะครับผมสำหรับใครด้านล่างก็จะเป็นโน้ตทั่วไปนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็น Artist นะครับของ Paras นะครับผมสามารถไปจอง ID ได้ตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็ create your first NFT นะครับทำการ apply คือตรงนี้เป็นการสร้างกระเป๋านะครับผม wallet near.org เนี่ยเป็นสร้างกระเป๋า near นะครับผมจากนั้นก็เอา NFT ที่สร้างนะครับมา verification นะครับเอามา verify ที่ฟอร์มนี้นะครับ ตรงนี้ลิงก์นี้ได้เลยนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ฟอร์มปิดรับอยู่นะครับผม เขาจะ announce อีกทีนะว่าจะเปิดรับเมื่อไหร่นะ โอเค ก็ทั้งหมดก็มีข่าวอัปเดตเท่านี้นะครับผมสำหรับก็ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอีเวนต์นี้นะครับผม Card4Card นะครับบน Paras นะครับผม ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะมีทุกเดือนหรือเปล่านะ แต่ว่าทุกเดือนเขาก็น่าจะจัดอีเวนต์อะไรเพื่อส่งเสริม community นะ แล้วก็ส่งเสริมการเทรดต่างๆ ในแพลตฟอร์มของเขานะครับผม ผมถือว่าเป็นไอเดียที่ดีนะ ไม่ค่อยเห็นแพลตฟอร์มไหนที่เขาเรียกว่าอะไรอะสื่อสารกับทั้ง Collector ทั้ง Creator ได้เท่านี้นะครับผม ก็เป็นเรื่องราวที่ดีนะครับผม ก็ยังไงฝากอีเวนต์นี้ไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผม ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะเป็นอะไรคอยติดตามนะครับผม แล้วก็พูดคุยกันคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับผม ใครมีคอลเลกชันอะไรสวยๆ ก็มาแชร์นะครับ ก็ไปติดตามกันได้ที่เพจ Facebook ผมก็ได้นะ แล้วก็ลงงานไว้ในนั้นก็ได้นะครับผม โอเค ขอบคุณมากครับที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ขอให้ Collector Card กันอย่างสนุกสนานนะครับผม คลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับ